สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคย บนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าตำนาน วันนี้ผมขอเสนอตอน อภินิหารคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้า หลายท่านที่มีความเคารพศรัทธาต่อหลวงพ่อปานและหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก็คงจะคุ้นเคยกับเรื่องราวของพระคาถาเงินล้านเป็นอย่างดี พระคาถาเงินล้านมีที่มามาจากพระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ที่หลวงพ่อปานได้ร่ำเรียนมา โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้นำมาเพิ่มเติมพระคาถา จนเป็นพระคาถาเงินล้านในปัจจุบันนี้ ก่อนจะเล่าเรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ของพระคาถา ผมขออธิบายก่อนว่า ไม่ได้มีเจตนาให้งมงายนะครับ ไม่ได้มีเจตนาให้เชื่ออย่างไม่ลืมหูลืมตา ไม่อยากให้เอากิเลสมาบังตา คิดว่าสวดแล้วรวย จนไม่ทำมาหากิน ถ้าทำอย่างนั้น ผมรับรองเลยว่าต้องจนอย่างแน่นอน คำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนให้ขี้เกียจนะครับ การท่องคาถา สวดมนต์ทำสมาธิ เป็นการฝึกจิต ดังคำสอนของพระพุทธศาสนาที่ว่า ศีล สมาธิ ปัญญา การสวดมนต์ท่องคาถาก็เป็นการทำสมาธิ เพื่อให้เกิดปัญญา เพื่อให้มีสตินึกคิด ในการดำรงชีวิตทำมาหากิน ในแนวทางที่ถูกต้องโดยมีธรรมะเป็นเครื่องชี้นำ และเกิดความสำเร็จขึ้นมานั่นเอง นี่ก็เป็นทัศนะของผมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของพระคาถาต่างๆนั้นล้วนเป็นสัจจะ ล้วนมีความศักดิ์สิทธิ์ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ท่องคาถาสวดมนต์ ก็ต้องเป็นคนที่ดีมีศีลธรรม สังเกตกันง่ายๆนะครับว่าเวลาเราไปทำบุญ พระจะให้เรารักษาศีลก่อนใช่ไหมครับนั่นก็คือเป็นการทำให้เราเป็นคนมีศีล เป็นคนดีตามหลักพระพุทธศาสนา จากนั้นพระคุณเจ้าก็จะเริ่มพาสวดมนต์ ทำสมาธิ ถวายทาน ถวายพระป่า ถวายกฐินต่อไป นี่ก็เป็นหลักที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา ส่วนเรื่องพระคาถาบทสวดมนต์ก็เช่นกัน การจะก่อให้เกิดอานุภาพนั้น คนที่จะสวดมนต์ก็ต้องเป็นคนที่ดี มีศีลกันเสียก่อน เปรียบเสมือนอาหารเลิศรสครับที่เหมือนกับเป็นพระคาถาใส่ลงในจานที่สะอาดสวยงาม ซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นศีล ก็จะกลายเป็นอาหารที่มีราคาแพง แต่ถ้าเราไม่มีศีลก็เหมือนจานที่สกปรก เมื่อใส่อาหารที่มีคุณภาพก็คือพระคาถาลงไป อาหารนั้นก็เสื่อมคุณภาพไปเลยทันที หวังว่าท่านผู้ฟังก็คงจะพอเห็นภาพนะครับว่า ก่อนท่องพระคาถาหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยควรจะมีศีลก่อน เรื่องราวนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เน้นย้ำเสมอนะครับว่าให้รักษาศีลอยู่เป็นนิจ เพราะมีความสำคัญอย่างมากนั่นเอง ดังนั้นก่อนจะทำบุญสวดมนต์ทำสมาธิ ขอให้มีศีลกันเสียก่อนเสมอนะครับ เรื่องราวประสบการณ์อภินิหารปาฏิหาริย์พระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ที่มีเรื่องราวโด่งดังจะเป็นเรื่องราวของนายประยงตั้งตรงจิต ซึ่งเป็นเจ้าของนายห้างยาตราใบโพ ท่านที่มีอายุสักหน่อยนะครับสักเลขสามขึ้นไปเนี่ย รวมถึงผมด้วยก็คงจะคุ้นเคยกับยาตราใบโพกันดีอยู่แล้ว นายประยงท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อปานได้อบรมสั่งสอนให้โอวาทต่อนายห้างเสมอมา นายห้างได้บอกว่าหลวงพ่อปานท่านจะสนใจและให้ความสำคัญต่อคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก เช่นเวลาหลวงพ่อปานจะประกอบพิธีกุศลใดๆ ท่านต้องนำพระคาถาบทนี้ออกมาแจกแก่บรรดาพุทธบริษัทที่มาร่วมทำบุญอยู่เสมอ ซึ่งเป็นที่ทราบโดยทั่วกัน หรือแม้กระทั่งการเดินทางไปทำกิจนิมนต์ต่างๆในหลายๆสถานที่ หลวงพ่อปานก็จะนำพระคาถานี้ไปแจกจ่ายแก่ญาติโยมเสมอเช่นกัน แม้กระทั่งท่านเดินทางเข้าออกกุฏิของท่านเอง ท่านก็จะยกมือขึ้นทำการสักการะบูชากองพระคาถานี้ และเมื่อท่านอยู่แห่งหนใด ท่านจะบอกถึงคุณงามความดีของพระคาถานี้อยู่เสมอ และแนะนำให้ผู้มาฟังธรรมนำไปสวดปฏิบัติกัน บางครั้งหลวงพ่อปานได้ยกตัวอย่างอานุภาพพระคาถาให้ฟังว่า ต้นกล้วยที่มีผู้ปลูกไว้ ต้นก็สูงใหญ่กว่าปกติถึงสามเท่า มีผลใหญ่กว่ากล้วยธรรมดา มีลูกมากกว่าสี่ร้อยลูกต่อหนึ่งเครือ ตกปลีแล้วก็ยังเหลือปลีใหญ่อีกมากมาย ต้นกล้วยดังกล่าวท่านก็นำมาตั้งให้คนจำนวนมากได้ดูอยู่ที่กลางลานวัดเพื่อเป็นการยืนยันด้วย และยังมีข้อที่บรรยายถึงความสนใจในพระคาถานี้ของท่านอีกมากมาย ซึ่งอธิบายได้ไม่หมด จึงสรุปได้ว่าท่านให้ความสนใจพระคาถานี้มากที่สุด เพราะท่านเล็งเห็นว่า พระคาถาทำให้เกิดผล คือคุณงามความดีให้บังเกิดแก่พุทธบริษัททั้งหลาย และถึงพร้อมด้วยความสุขกายสุขใจ จะทำให้คนเลวประพฤติตัวดี ผู้ที่ทำความดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป พระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าก็มีว่าดังนี้ครับ ให้ตั้งนะโมตัสสะสามจบ แล้วก็ว่าพระคาถาบทนำครั้งเดียวนะครับก็คือ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม พระคาถานี้จะว่าสามจบห้าจบเจ็ดจบหรือเก้าจบก็ได้แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ พระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เรียนมาจากครูพึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อครั้งราวๆปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลวงพ่อปานพร้อมด้วยคณะได้เดินทางไปทุกภาคในประเทศไทย ทิศเหนือก็ไปถึงเชียงตุงประเทศพม่า ทิศตะวันออกก็ไปสุดภาคอีสาน และได้ขออนุญาตข้ามเขตไปอินโดจีนของฝรั่งเศสถึงประเทศเวียดนาม ทิศใต้ท่านก็ไปถึงปีนังของอังกฤษในสมัยนั้น เมื่อหลวงพ่อปานไปถึงนครศรีธรรมราชในเย็นวันนั้นเอง ขณะที่หลวงพ่อได้จำวัดพักผ่อนอยู่ โดยมีพระอุปถากกับทายกคอยเฝ้าหน้าห้อง จนเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ได้มีท่านผู้สูงอายุท่านหนึ่ง รูปร่างเพรียวท่าทางดูสง่าผิวขาวนุ่งห่มผ้าม่วงสีน้ำเงิน สวมเสื้อนอกราชปะแตน กระดุมห้าเม็ด ถุงเท้าขาว รองเท้าคัตชูสีดำ สวมหมวกสักหลาดถือไม้เท้าเลี่ยมทอง ได้มาหาพระอุปถากแล้วถามว่า หลวงพ่อตื่นหรือยัง แล้วก็พอดีครับได้ยินเสียงหลวงพ่อดังออกมาจากในห้องว่า ไม่หลับหรอกรอคอยอยู่นึกว่าจะไม่มาเสียแล้ว จากนั้นหลวงพ่อก็เดินออกมาจากห้องพัก ผู้เฒ่าที่มาหาก็บอกว่า ผมไม่ผิดนัดหรอกครับ ผมเห็นว่าท่านเพิ่งมาถึงใหม่ๆกำลังเหนื่อยและมีคนคอยต้อนรับมากมาย ก็เลยรอเวลาไว้ก่อน ตอนเย็นคิดว่าว่าง จึงเลือกมาเวลานี้ครับ ขณะที่หลวงพ่อและผู้เฒ่าที่มาหาได้คุยกันนั้น ก็ ยังความแปลกใจให้แก่พระอุปถากเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่เคยเห็นท่านทั้งสองได้เจอกันที่ไหนเลยทำไมจึงพูดเรื่องการนัดหมาย ในขณะที่คณะกำลังสงสัยอยู่นั้น หลวงพ่อก็พูดขึ้นว่า พวกเราสงสัยกันหรือ ไม่ต้องสงสัยหรอกนะ เพราะโยมผู้เฒ่าท่านนี้ ได้สื่อสารกับเราทางจิต ฉันพบโยมเดินทางมาถึงประจวบคีรีขันธ์และได้นัดหมายกันว่าจะมาพบกันที่นี่ ต่อไปพวกเราจะพ้นทุกข์ยากกันแล้ว เพราะโยมท่านนี้มีของดี จากนั้นหลวงพ่อก็หันไปคุยกับท่านผู้เฒ่าต่อว่า โยมมีของดี ก็เอาของดีออกมาอวดหน่อยสิ จากนั้นผู้เฒ่าก็บอกว่า ท่านชื่อพึ่ง อายุเก้าสิบเก้าปี เมื่อครั้งอายุได้สี่สิบปี ได้มีพระธุดงค์มารูปเดียว เห็นแล้วจึงเกิดความเลื่อมใสเป็นอย่างมาก จึงได้นิมนต์เพื่อบำเพ็ญกุศลเป็นเวลาสี่วัน ได้ปฏิบัติอุปถากท่านอย่างเต็มที่ และได้เรียนพระกรรมฐานจากท่านด้วย จนกระทั่งพระธุดงค์ได้ลาเพื่อจะเดินทางแสวงหาธรรมต่อไป โดยพระธุดงค์ได้บอกว่า โยม ฉันจะลาไปก่อนนะ ต่อไปจะไม่มีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีก หากโยมอยากพบอาตมา ก็ขอให้จุดธูปอาราธนาพระ แล้วอาตมาจะมาพบทางจิต และท่านก็ได้มอบพระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าให้มาด้วย พร้อมทั้งอธิบายวิธีการปฏิบัติ ท่านบอกว่า ทำเพียงแค่นี้ก็พอเลี้ยงตัวรอดได้แล้ว เงินทองไม่ขาดมือ ถ้าปฏิบัติเป็นพระกรรมฐานจนถึงฌาน จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี ขอให้โยมเอาคาถานี้ไปเจริญพระกรรมฐานนะ ไม่เกินสองปี โยมจะรวยใหญ่ เงินทองหลั่งไหล พระคาถานี้ตระกูลอาตมาได้เรียนสืบต่อกันมา ไม่มีใครจน อย่างจนก็พอเลี้ยงตัวรอดกันได้ เมื่อครูพึ่งพูดจบจึงได้มอบคาถาบทนี้ให้หลวงพ่อปาน และครูพึ่งก็เน้นย้ำว่า ได้โปรดอย่าปิดบังพระคาถาบทนี้เลย ขอให้ท่านแจกเป็นธรรมทาน จากนั้นหลวงพ่อได้นั่งหลับตาเข้าสมาธิ ครูพึ่งก็หลับตาเข้าสมาธิเช่นกัน ผ่านไปราวๆห้านาที ก็ลืมตาขึ้นพร้อมกัน ต่างคนก็ต่างยิ้ม เสียงครูพึ่งก็พูดว่า ผมดีใจด้วย ที่ต่อไปเบื้องหน้า ท่านจะได้ศิษย์คู่ใจ หลวงพ่อได้ถามครูพึ่งต่อว่า ท่านอาจารย์ทำนานไหมกว่าจะเห็นผล ครูพึ่งตอบว่า ไม่นานครับ ประมาณเดือนแรกผ่านไปเริ่มรู้ผล ผลระยะแรกให้ผลทางการกินอยู่ เช่น หุงข้าวตามธรรมดา คนในบ้านก็กินกันเท่าเดิม เพิ่มการใส่บาตรเข้าไป แต่ข้าวก็ยังเหลือ ผมเคยถามคนหุงข้าวว่าทำไมหุงข้าวมากนัก เขาก็บอกว่าหุงเท่าเดิม ผมจึงสั่งให้หุงเหลือครึ่งหนึ่ง ก็เป็นจำนวนที่พอดี เมื่ออาหารเริ่มลดความเปลืองลง รายได้ก็เพิ่มขึ้นในระยะหนึ่งปี เงินที่เก็บเริ่มเกินบัญชี ไม่ว่าจะทำอะไร เป็นเงินเป็นทองไปหมด เดี๋ยวนี้ผมทำงานไม่ไหว แต่มีรายได้เข้ามาทุกวัน แต่ละวันรายได้เกือบหนึ่งร้อยบาท พระคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับ เงินหนึ่งร้อยบาทในสมัยนั้นเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆครับ ลองคิดดูว่าในราวๆช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆ ตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่นะครับ ผมกินก๋วยเตี๋ยวนี่ชามหนึ่งเนี่ยสองบาท แต่เงินในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆเนี่ยหนึ่งร้อยบาทจะเยอะแค่ไหน ลองคำนวณดูเล่นๆนะครับว่ามันเยอะจริงๆ หลวงพ่อปานจึงถามต่อว่าครูพึ่งทำอย่างไร ครูพึ่งก็บอกว่าผมทำเป็นกรรมฐานเลยครับ ทำจนสว่าง หลับตาลงแล้วเกิดความสว่างขึ้น เห็นพระพุทธรูปบ้างเห็นพระสงฆ์บ้าง ทำอะไรนิดหน่อยก็เป็นเงินเป็นทอง คนอื่นเขาทำขาดทุน ผมลองไปทำแต่ก็ได้กำไรกลับมาซะทุกอย่าง หลวงพ่อได้ถามว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้าง ในการนำของเข้าออกและการเก็บเงิน ครูพึ่งก็บอกว่ามีครับ เรื่องข้าวของไม่ว่าจะเป็นอะไร จะเป็นของกินของใช้ ของขาย ผมทำน้ำมนต์ด้วยคาถาบทนี้สามจบ เมื่อนำของเข้าบ้าน ผมเอาใบพลูสามใบจุ่มน้ำมนต์พรมของนั้นสามหน และว่าพระคาถาหนึ่งจบ เมื่อนำเงินเข้าเก็บและนำออกมาใช้ ให้ว่าพระคาถานี้เท่ากับจำนวนที่สวดบูชาพระ ตามกำลังใจที่เคยสวด พระคาถานี้ นอกจากการเป็นอยู่สบายขึ้นแล้ว เงินทองเหลือใช้ ผมก็ภาวนาเรื่อยๆ จนได้สมาธิสูง จนหมดสงสัยเรื่องคำสอนทางพระพุทธศาสนาแล้วครับ หลังจากที่หลวงพ่อได้เดินทางกลับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชได้หนึ่งเดือน คณะติดตามก็ได้เดินทางกลับกรุงเทพ หลวงพ่อปานได้พักที่วัดสะเกต วันรุ่งขึ้นก็มีศิษย์นำอาหารมาถวาย ขณะที่ฉันอยู่นั้น หลวงพ่อได้พูดกับท่านเจ้าคณะว่า ผมไปปักใต้มา ได้พระคาถาดีมาบทหนึ่ง ว่าแล้วท่านก็พูดพระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าขึ้นมา ก็เป็นเรื่องที่แปลกครับ คนที่นั่งอยู่ในที่นั้นก็เกือบเกือบร้อยคน ไม่มีใครสนใจ ต่างคนก็ต่างฟังกันเฉยๆ มีแต่นายประยงตั้งตรงจิตหรือนายห้างยาตราใบโพคนเดียว ที่ควักสมุดออกมาจดพระคาถาทันที เมื่อเสร็จกิจต่างๆแล้วต่างคนก็ต่างลากลับ นอกจากนายห้างคนเดียวที่รอคนว่าง ก็เข้ามากราบหลวงพ่อปานเพื่อเรียนพระคาถา หลวงพ่อปานท่านก็หัวเราะ แล้วบอกว่า เออ ไอ้ลูกหัวปี เอาเถอะ พ่อให้อีกสองปี เอ็งจะรวยใหญ่ ไปทำให้เป็นกรรมฐานเลยนะลูกนะ แล้วต่อมาสองปีเศษๆนายประยงก็เล่าเรื่องราวว่ามีอาการเหมือนครูพึ่งทุกประการ ท่านเล่าว่า เมื่อก่อนท่านยากจน ค้าขายก็ลำบาก ขายอะไรก็ไม่ได้ เดือนไหนมีกำไรถึงสองร้อยบาท สองผัวเมียก็ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ เดี๋ยวนี้สบายกว่าเดิมอย่างมาก อย่างเทียบกันไม่ได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของนายประยงนายห้างยาตราใบโพ ที่เป็นศิษย์คนแรก ที่ได้เรียนพระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าจากหลวงพ่อปาน เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับผู้คนจริงๆ ที่ได้เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาพระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าก็ได้มีการเพิ่มเติมพระคาถา จนเป็นพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วก็เป็นที่นิยมสวดท่องกันอย่างแพร่หลาย นอกจากเรื่องราวของคนในอดีตก็ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับพระภาสกรภูริวัฒโน ซึ่งก่อนที่ท่านจะมาบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ท่านได้มีอาชีพเป็นช่างภาพและเปิดร้านถ่ายรูป ในสมัยเป็นฆราวาสนั้น ท่านก็บอกตรงๆว่าก็เป็นนักเลงผู้หญิงนะครับ ก็คือเจ้าชู้นั่นเอง มีแฟนหลายคนว่าง่ายๆ ครั้งหนึ่งครับก็เกิดเหตุการณ์ประสบปัญหาทางด้านธุรกิจ ไม่มีลูกค้า จนร้านอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าใกล้เจ๊งนั่นเอง ครั้งนั้นท่านก็ทุกข์ใจเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ได้มีผู้มาแนะนำให้ปฏิบัติทำทานรักษาศีล และก็ให้ท่องพระคาถาเงินล้านทุกวัน ว่างเมื่อไหร่ก็ให้ท่องทันที ตอนนั้นพระภาสกรซึ่งก็ยังเป็นฆราวาสก็ไม่มีทางเลือก จึงได้เดินทางไปทำบุญสังฆทานกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ระหว่างต่อคิวเข้าถวายสังฆทานอยู่นั้น ท่านก็ได้ยินหลวงพ่อฤาษีลิงดำอวยพรให้ลูกหลานว่า รวยๆนะลูกนะ รวยๆนะ ตอนนั้นในใจก็คิดปรามาสหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ คือปรามาสคิดอยู่ในใจ คิดว่าพระอะไรสอนให้คนรวย พระอะไรสอนให้คนโลภ พอถึงคิวถวายสังฆทานหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็หันมามองหน้าท่านภาสกร แล้วก็พูดขึ้นว่า หรือว่าเธออยากจน ตอนนั้นครับก็เล่นเอาพระภาสกรซึ่งเป็นฆราวาสอยู่ ถึงกับขนลุก ตัวชาไปทั้งตัว และก็รู้โดยทันทีว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นไม่ใช่พระที่ธรรมดาเสียแล้ว จากนั้นพระภาสกรก็ได้ตั้งใจรักษาศีลห้าตามคำแนะนำทุกวัน รักษาไม่ให้ขาดตลอดทั้งวันทั้งคืน และท่องบนพระคาถาเงินล้านโดยตลอด เพราะในใจตอนนั้นก็ขอยอมเชื่อไปก่อน เพราะไม่มีทางเลือก ผลปรากฏว่าในเวลาเดือนเดียวก็มีลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสาย มีงานล้นมือ มีรายได้เข้ามาหลายแสนต่อเดือน และก็ไม่ลดลงเลย เป็นที่น่าอัศจรรย์ต่อพระภาสกรเป็นอย่างยิ่ง เรื่องราวประสบการณ์เรื่องนี้ของพระภาสกรผมจะติดลิงก์คำพูดที่ท่านได้เคยเล่าไว้นะครับ ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ ท่านผู้สนใจสามารถรับฟังกันได้ นี่ก็เป็นเรื่องราวอภินิหารพระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ที่เป็นตำนานเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ หวังว่าจะเกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ขอให้ลองนำกลับไปพิจารณาดูนะครับ และขอฝากกดติดตามช่อง FaithThaiStory บน YouTube ไว้ด้วย ผมยังมีเรื่องราวนำมาเสนออีกมากมาย ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ ตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานความศรัทธาและความเชื่อท้องถิ่น รวมถึงเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธา ได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ